โอ้อืม อืม
เฮ้ยฉันผ่านได้ไหม้คะ
โอ ไหนดูสิ
เป็นไงคะ
โอเคเข้าไปได้
ไง
โอ้ โอ้โห สักครู่นะ อืม เข้าได้
ขอบคุณค่ะ
เป็นที่ที่เจ๋งไปเลย
อืม
ฮะ
หยุดก่อน
ฮะมีอะไรหรอ
ยืนตรงนี้ อืม เอ้าคุณไม่ผ่านเกณฑ์นะ
ฮะ น่าอายจัง โอ้คิดอะไรออกแล้วอ่าฮะ โอ้
<laughs> มันไม่ได้ผลหรอกนะ
ฮ่าฮ่าฮ่าดาดาดา
โอ้
ฮ่าฮ่าเป็นไงคะ
อืม
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮะ อุ๊ย อ้า โอ้
อืมกลับไปเลย
ไม่ยุติธรรมเลย
อืมโอ้ โอ้
ได้ไหมคะ
เออโอเคอืม
ขอบคุณค่ะ
อืม โอ้ยโอ้โห เฮ้ยอย่าลองดูใช่ไหมออกไป โอ้ยโอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เฮ้ยฉันมาแล้ว
เออเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ฉันเข้าไป
เออ <laughs> ยิ้มหน่อย
ไม่นะ ฉันเกลียดคุณ
โอ้ยโอ้โหโอ้โหเอ้ยอย่ากลับมานะเฮ้ย
วิ่งเร็วเร็วเข้า
เดี๋ยวก่อน
เออ
เข้าไม่ได้เนาะ
ฮะ อ๋ออดปาร์ตี้เลยอ่ะ เออไง
โอ้ฉันขออยู่คนเดียวนะ
อืมเออ
จะเข้าไปต้องผ่านฉันก่อน
อืมรู้แล้วว่าจะทำยังไงดี นี่ผมมีแผน
ฮะ ว้าว
อืมโอ้อืม่
นี
อืมเข้าไปได้อืม
เออ เออ นี่
เราทำได้
เยี่ยม นะ
สนุกจังเลย โอ้ ดนตรีก็เจ๋ง โอ้ย โอ้ทำไมมันสูงจัง เออ เอ้ยโอ้
เออเออเออโอ้ยเออเออโอ้ย อ๋อ ฉันนั่งไหนได้บ้างนะเนี่ยโอ้ นั่นไง
โอ้ เดี๋ยวระวังหน่อยสิ
โอ้โอ้พระเจ้า
โอ้เป็นโซฟาที่ดีนะ
เป็นที่ที่ไม่สนุกที่สุดเลย
พวกเขาไปแล้วเฮ้ยเดี๋ยวก่อน เรานั่งตรงนั้นได้นะ
ได้เลย
โอ้ เป็นเด็กเตี้ยก็เจ๋งออกนะ เออ เออโอ้
เดี๋ยวเราก็ไปแล้ว
เออคุณโอเคไหม
โอเค
โอ้
นั่งนี่กัน
เป็นคืนที่ตลกดีเนาะ เออ
เฮ้ย โอ้
โอ้ย โอ้ยอะไรน่ะ อุ๊ย ขอโทษจริงๆนะ
มาเซลฟี่กันดีไหม
อ่าฮะ
พร้อมนะ
ยิ้ม
ไม่เห็นหน้าเลย
เอาล่ะ ถึงเวลาทดสอบความรู้ของเราแล้ว
ว้าวเป็นคอลเลกชันที่เจ๋งมาก
เจอเป้าหมายแจ่มๆแล้วแต่งหน้าสินะ
ฮ่าฮะ
มันต้องได้ผลแน่ๆ เยี่ยม
ไม่ยุติธรรมเลย โอ้ย โอ้ เธอเยี่ยม เย้
เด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 ฮะ
เฮ้ย โห
โอ้เป็นตุ๊กตาที่น่ารักดีนะ
ติดราคาด้วยเหรอ
เจ๋ง
เจ๋ง
นี่อะไรเนี่ยโอ้
ไงรูปหล่อ
ไม่ได้เลย
เฟลจังแฮะ อ่าฮะ
ฉันนี่เท่จริง
น่ารักจัง
น่ารักจังฮะ
เย่
โทษนะคะ
เออ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ้ตะกร้าฉัน
เฮ้ย
เยี่ยมเลยถือไว้นะ
ฮะ
เออ
โอ้ย เอาไป
ทำไมกันนะ
ไหนดูสิ
มาแล้ว ไปครับมา
มีอะไรให้ช่วยไหม ขอบใจ ให้พ้น ไฮไฟว์กันหน่อย
โอ้
เออ ไงสาวๆนี่ของพวกเธอ
ว้าว
เอาไปเลย เออ เออจุ๊บมา เออ
ฮะ เขาไปไหนแล้ว เขาขโมยกระเป๋าของฉัน
ของฉันด้วย
ของง่ายๆกล้วยๆ
หยุดนะ
เออไม่มีทางเฮ้ย
จับเขาไว้
เออ เออ ไปก่อนละพวกที่แพ้
หยุดนะ
อุ้ย
โอ้ลูกสาวแม่
โอ้ใช่แล้ว ขอยืมหน่อยได้ไหมครับ
โห โอ้
ผมต้องการมันจริงๆครับ
โอเคเอาไปเถอะค่ะ
เฮ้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  เฮ้โอ้
เรียบร้อย
กระเป๋าของเรา
ไงสาวๆเอาไปสิครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณนี่สุดยอดไปเลย
กินสิ
ได้เลยที่รัก โอ้ เอาเท้าเหมือนของนายออกไปนะ
ขอให้สนุกนะ
เฮ้ย
ฉันมองไม่เห็นเลย
ฉันมองไม่เห็นอะไรเลย อุ้มฉันหน่อยสิ
โอ้ที่รักมานี่มา
ฮูเร่ตอนนี้ฉันก็อยู่เหนือทุกคนแล้ว โอ้ดีจังมองเห็นทุกอย่างเลย
โอ้โรแมนติกจัง ฉันก็อยากโรแมนติกบ้างที่รักอุ้มฉันหน่อยสิ ที่รักอุ้มฉันเหมือนกับเจ้าหญิงสิเร็ว ที่รัก
คอนเสิร์ตสนุกจังเลย โอ้
ว้าว
ให้ตายร้อนจริงๆเลย โอ้จะทนไม่ไหวแล้ว หมวกไม่ใช่แค่เครื่องประดับแฟชั่นเท่านั้นนะ
เฮ้ย
ชิงช้าสวรรค์ โอ้ไม่คิวยาวจัง
เดี๋ยวได้เห็นว่าใครใหญ่ <laughs> โทษทีหลบหน่อยหลบไปอย่าผลักสิเด็กไม่ต้องต่อแถวนี่บอกว่าอย่าผลักไงอย่าชนเด็กสิ เฮ้ยข้างบนนั้นฉันอยู่นี่ฉันต้องการตั๋ว
โอ้เธอน่ารักจังนี่ของเธอเด็กน้อย
ใครบอกว่าตัวเตี้ยมันไม่ดีกันล่ะ ฉันได้ตั๋วแล้ว
ยิปปี้เก่งมาก
ไอศครีมนี่ ขอบคุณค่ะ เอาไปสิเพื่อนรัก
โอ้เชิญครับ อุ๊ปส์เดี๋ยวผมช่วยด้วยนะ เออโอ้ไม่นะ โอ้สวัสดีครับสาวน้อยเชิญเลย ส่วนคุณนายก็เชิญครับ
อ้าว
ว้าวเจ๋งจัง
โอ้เจ้านกน่ารังเกียจไปให้พ้นไปไม่นะไอศครีมของฉัน
1 2 3 ปาฏิหาริย์จงเกิด ว้าวฉันดูเจ๋งไปเลย
ที่รักดูดีมากเลยสุดยอด
เอาบ้างสิโอ้ไม่
<laughs> เธอดูเหมือนมนุษย์หิมะเลยอ่ะ
โอ้มีอะไรกวนใจเธอบ้างไหมนะไม่เลยสินะ
เป็นคนตัวเตี้ยนี่มันก็ดีนะ
ฉันชอบเล่นอินเทอร์เน็ตล่ะ พระเจ้าดูสิว่าฉันเจออะไรของใหม่ไม่นะลิซ่าใจเย็นๆเธอต้องทนได้ โอ้บ้าจริงเดรสนี้สวยสุดๆเลยแน่นอนฉันคู่ควรกับมัน ฮะใครอ่ะ มาแล้วค่ะ มาเร็วทันใจ ฮู้ฉันเป็นนินจาจอมว่องไว พระเจ้าฉันตื่นเต้นจัง ไงจ๊ะที่รักมาหาแม่มา ฮะนี่ให้ยักษ์ใส่หรือไง ทำไมมันถึงเกิดขึ้นกับฉันทุกทีเลย นั้นใครอีกล่ะ อะไรนะใคร
ลิซ่ามาปาร์ตี้กัน
ฉันไม่มีอารมณ์เลย
อ๋อเดี๋ยวไปหา
อะไรฮะ นั่นใครอีกเนี่ย
ไงลิซ่า เธอกับฉันจะสนุกด้วยกันเธอจะได้ลืมปัญหาทั้งหมดไป
นั่งลงซะ
นี่ล่ะสวรรค์บนดิน
แฟชั่นและแรงจูงใจคืองานของเรา
พระเจ้าช่วย หมวกนี่สวยจังเลย เอาล่ะ ไหนลองสิ มองไม่เห็นอะไรเลยอะ ให้ตาย ฉันจะเขียนต่อว่ากับสถาปนิกให้ดู โอ้สร้อยมุกนี่ นี่สำหรับยีราฟเหรอ สวยงามมาก เหมาะกับคนงามๆแบบฉันเลย
มันจะต้องเป็นของฉัน
ไม่นะ
เธอหยิบมันไม่ทันหรอกไม่ทันแน่
หยุดนะ
ของล้ำค่าของฉัน ดูฉันสิ ฉันน่ารักจัง มันเลิศเรอ perfect สุดๆเลย เอ๊ะ
เราจะได้เห็นกัน พระเจ้าช่วย ฉันคือเจ้าหญิง เดี๋ยวนะ นั่นอะไรนะ่ะ เด็กเหรอ ใช่แล้ว นี่ละโลกของฉัน โลกที่สุดยอด ฉันมีความสุขจัง
เฮ้ยตาย น่าอายจริงๆ
นี่เป็นวันที่ดีที่สุด ดีที่สุดในชีวิตเลย ดีอะไรขนาดนี้ ไม่ นี่มันสุดยอดที่สุด ใช่แล้ว สุดยอด ขอบคุณนะเพื่อน เธอช่วยฉันไว้
มันจะต้องสนุก มันจะต้องสนุก เป็นแผนที่จะทำให้ฉันสนุก เฮ้อ
โอ้ใช่ที่รัก วันที่ดี วันที่ดี
ฉันคิดอะไรอยู่เนี่ย
บายที่รัก
จะไปแล้วเหรอ โอ้ ฮะน่าเบื่อ ฉันควรทำไงดี โอ้แมลงวัน น่าสนใจดีนี่ โอ้แมลงวันเยอะเลย แมลงวันจำนวนมากคือของขวัญ แม้ฉันไม่ค่อยชอบพวกเธอ แต่วันนี้พวกเธอมีประโยชน์ ยูฮู1 2 3 4เย้ การนอนกลางวันทำให้จิตใจแจ่มใส รู้แล้ว เฮ้ ไงเพื่อนรัก
ไงเพื่อนรัก
ทำอะไรอยู่หรอ
พักผ่อนน่ะ
มาหาฉันสิ มาชิลด้วยกัน
โอเค ฮุบฮุบ โอ้ใช่ มาปาร์ตี้กัน ฮุบป้าเดาสิว่าใครจะไปงานปาร์ตี้ของลิซ่า เดี๋ยวนะ นี่มันอะไรกัน ใครออกแบบเนี่ย <laughs> แต่ไม่มีใครรู้พลังที่สุดยอดของฉันหรอก แทน ด้วยความฉลาด ฉันเลยล็อกประตูได้ เยี่ยม เสร็จละ ไม่มีใครเห็น เก้าอี้อะไรอ่ะ ไม่เห็นรู้เรื่องอะไรเลย เออที่นั่ง ฉันจะนั่งนะ บ้าเอ้ยล้อกันเล่นเหรอ ชีวิตมันไม่ง่าย แต่เธอรู้ดี เลยเตรียมตัวสำหรับมันมาหลายปี เตรียมตัว กระโดด บ้าจริง ได้ผู้ชนะแล้ว นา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 ที่นั่งของฉัน ดูสิฉันเจ๋งจริง โอ้รถเมล์ว่าง โอ้ yes baby วันนี้เป็นวันของฉัน
ไม่มีคนอย่างนั้นเหรอ งั้นไปเลยก็แล้วกัน
เฮ้ย เปิดประตู มีสาวอยู่ตรงนี้ ไม่เอานะ คนเยอะเกินไป ทำไมต้องเป็นฉันเนี่ย ฮูเร่ดีขึ้นหน่อย ไม่ อีกแล้วเหรอ เยี่ยมจริง นี่ไม่ใช่แบบที่ฉันฝันเอาไว้ ไม่ตลกเลยนะ เฮ้ยไม่ง่ายเลยจริงๆ โอ๊ย เก็บกระเป๋าให้ดีหน่อยสิ เหวี่ยงแบบนั้นอันตรายนะ ว้าว เท่จังเลยเขาจะได้ยินไหมนะ ไม่ได้ยินหรอก มีเสน่ห์ 150% หรือมากกว่านั้นอีก ทำตัวน่ารักหน่อย เยี่ยม ไม่ไม่ไม่ ดูดี แล้วก็กลิ่นแรงด้วย ไม่ ฉันต้องอ้วกแน่ ช่วยฉันจากกลิ่นนี้ที โอ้ yes ปลอดภัยแล้ว ลิซ่า ทำไมกลิ่นอยู่สูงจัง เปิดประตู
ไงเพื่อนรัก อุ๊ย เป็นงี้ซะแล้ว เดี๋ยวแก้ไขสถานการณ์ให้นะ แป๊บหนึ่ง <laughs> ตลกจังเลยเนอะ
ตลกเหรอ ฉันเพิ่งผ่านขุมนรกมานะ
เพื่อนรักโทษทีนะ
พอกันที ฉันจะกลับบ้าน
เดี๋ยวเพื่อนรัก คุยกันก่อน <sighs>